สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจและช่อง mama พารีวิวนะคะ ช่องทางที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ มาร่วมรับฟังการแชร์ประสบการณ์การใช้สินค้าจริงของมาม่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอาหารการกินนะคะ หรือว่า สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ถ้า สิ่งไหนนะคะ หรือสถานที่ใดมาม่าคิดว่ามันควรค่าแก่การทำเป็นสื่อแล้วแชร์ออกไปให้ทุกท่านรู้นะคะมาม่าจะรีบทำค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่มาม่าจะมารีวิวนะคะ คือเค้กค่ะ เค้กที่ว่านะคะก็คือเป็นเค้กของ S&P ค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ นี่จ้านะคะชื่อของเขามีนะคะ ก็คือเค้กนุ่มเนยสด มีทั้งหมด 3 รสนะคะ นี่รสนี้เป็นรสเนยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นรสชาติของกาแฟนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือมาม่าไม่ได้ซื้อมานะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นรสชาติของส้มนะคะมีทั้งหมด 3 รสนะจ๊ะคืออย่างนี้ค่ะ จะบอกก่อนว่า ไอตัวเนี้ย เขาทำมาธรรมดาแล้วอ่ะ ผลิตภัณฑ์ของ S&P มันก็จะมีราคานิดนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะอยู่ที่ราคา 98 บาทนะคะ ดูแล้วรูปลักษณ์ดูน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะว่าเป็นยังไงเหมาะแก่การนำมาเสิร์ฟหรือว่าจัด Coffee Break หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาเริ่มก่อนค่ะ อันนี้นะคะ โอ้ย ดูดีเชียว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นรสชาติของเนยสดค่ะ อันนี้เป็นรูปลักษณ์ของเนยสดนะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ มันสามารถตัดออกมาได้2 4ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ในราคา 98 บาท เดี๋ยวมาตัดมาลองสักนิดนึงนะคะ เป็น นิ่มๆค่ะ คล้ายๆ แป้งคล้ายๆแป้งนิ่มๆคล้ายๆชิฟฟ่อนนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นรสกาแฟค่ะ เด็กๆอาจจะชอบเนยสดกัน นี่ค่ะรสกาแฟค่ะ ก็จะเป็นเหมือนผง กาแฟนะคะ ผงกาแฟโรยอยู่ด้านบนค่ะ เดี๋ยวมาม่าขอตัดมาชิมนะคะ ชิ้นหนึ่งจ้า ค่ะ นะคะ ข้างล่างนอกจากว่าตัวเนื้อครีมเป็นกาแฟตัวขนมปังนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นกาแฟด้วยนะคะ ส่วนเนยสดข้างล่างก็จะเป็นเนยสดค่ะ เรามาชิมในส่วนของกาแฟก่อนเลยค่ะ ชิมตรงส่วนครีมด้วย สำหรับมาม่านะคะ ในราคา 89 บาท คุ้มค่ามาก ตัวขนมปังนี้นะคะ นิ่ม เห็นไหมคะ นิ่มมาก ส่วนตัวครีมนะคะ ที่เป็นเนยสดนะคะ แต่ว่ารสชาติแตกต่างกันไป อย่างเช่นกาแฟก็จะมีรสชาติกาแฟ แต่ว่าไม่ได้กาแฟมากนะคะ จะเป็นออกนำมีหวานหวานนำ แต่ว่าก็ได้กลิ่นในเรื่องของกาแฟ เมื่อตัวครีมผสมกับตัวขนมปัง ตัวขนมเค้กที่เรากินนะคะ มันเข้ากันได้กำลังดีเลยค่ะ แล้วสามส่วนตัวนี้เนยสด เวลาเรากัดไปนะคะ มันจะเป็นขนมปังนิ่มๆ ผสมกับเนยนุ่มๆข้างบน แล้วก็จะมีเกล็ด ที่เป็นน้ำตาลนะคะ เคี้ยวกรุบๆๆอยู่ แต่ว่าไม่เยอะมาก เวลากินพร้อมๆกันในคำเดียวนะคะ ใน3ส่วนนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวขนมปังขนมเค้กนะคะ หรือว่าตัวเนย แล้วก็ตัวน้ำตาลนะคะ เข้ากันกำลังดี แต่สำหรับคนที่ ไม่ชอบหวานมากนะคะ ก็ไม่แนะนำ เพราะว่าตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น2รสนี้ มันจะ มีรสชาติหวานนำนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่า คุณผู้หญิงชอบความในเรื่องของความหวาน ชอบกินขนม ชอบ กินของเบรก ทานคู่กับกาแฟนะคะ ตัวนี้ขอแนะนำเลยค่ะ สำหรับหม่าม้านะคะ แนะนำว่า ให้กินคู่กับชาค่ะ เพราะว่ามันจะตัดในเรื่องของความหวานได้เป็นอย่างดีแล้วเข้ากันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หม่าม้านะคะ ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ